ในสมุด
อ่ะ ที่แล้วอาจจะมีระบบมันจะ เริ่มนิดนึงอาจจะ รวนๆไปหน่อยคุณครูก็ขออภัยพีรพจน์ปิดไมค์ให้คุณครู <laughs> อ่ะโอเคครั้งที่แล้วเนี่ยเมื่อวันเสาร์เราเรียนชดเชยกันไปในเรื่องของ ชีวิต ที่เปลี่ยนแปลงหรือสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงในอดีตกับปัจจุบันนะ ที่คุณครูได้เอารูปการละเล่นของเด็กไทยในสมัยอดีตของเราในสมัยก่อนที่ คนรุ่นคุณปู่คุณย่าของเราในสมัยนั้นน่ะ เขามีการละเล่นแบบนี้กันอยู่แล้วก็มี การไว้ผม เขาเรียกอะไรไว้ผมจุกผมโก๊ะใช่ไหมคะลูกปัจจุบันนี้มันก็ยังมีอยู่ใช่ไหมคะเพราะว่า บางคนเขา นับถือหรือเชื่อในเรื่องของการไว้ผมโก๊ะผมแกะกันอยู่นะอ่ะ ครั้งที่แล้วเราเรียนไปการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมในอดีตกับปัจจุบัน ในเรื่องของ บ้านเรือนที่อยู่อาศัยใช่ไหมคะในสมัยก่อนปลูก ด้วยวัสดุโดยใช้ไม้แล้วก็ยกใต้ถุนสูงปัจจุบัน นิยมปลูกด้วยอิฐหรือปูนใช่ไหมคะลูก แล้วข้าวของเครื่องใช้ในอดีตก็จะมี เตารีด โดยใช้เตาถ่านโดยใช้ถ่านใส่เข้าไปใช่ไหมคะลูกที่คุณครูอธิบายให้ฟังเมื่อวันเสาร์ ปัจจุบันใช้เตารีดไฟฟ้า มันก็ช่วยในเรื่องของการอำนวยความสะดวกรวดเร็วให้เรามากยิ่งขึ้น แล้วก็จะมีหม้อดินเผาที่ใช้เตาถ่านในการหุงต้มหุงข้าวกินปัจจุบันใช้หม้อหุงข้าวไฟฟ้าใช่ไหมคะ แล้วเรื่องของการเดินทางในสมัยก่อนใช้ พาหนะเป็นเกวียน ใช่ไหม แล้วก็การเดินเท้าการเดินทางโดยทางเรือปัจจุบันเป็นไงลูกใช้อะไรใช้รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะแล้วก็จักรยาน เมื่อนักเรียนรู้แล้วว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างในอดีตกับปัจจุบัน ดังนั้นเด็กๆก็ต้องมารู้สาเหตุก่อนว่า ทำไมมันถึงมีการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆถูกต้องไหมคะ การเปลี่ยนแปลงสาเหตุนั้นมาจากอะไร ที่แต่ก่อนเราเดินทางโดย ทางเรือ ปัจจุบันเปลี่ยนเป็นรถยนต์ เพราะว่ามันมีสาเหตุมาจากความเจริญก้าวหน้าทาง เทคโนโลยีใช่ไหมคะในอดีตมีการใช้เกวียนที่ครูบอกไปเป็นพาหนะในการเดินทาง เคลื่อนที่โดยใช้แรงงานสัตว์เช่นวัวควายในการลากไปนะคะลูก ปัจจุบันล่ะ ปัจจุบันใช้ เป็นรถยนต์เป็นพาหนะในการเดิน
รถยนต์รถเก๋ง
ใช่ค่ะลูกขอนาชา เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็รวดเร็วนะคะในการเคลื่อนที่โดยใช้น้ำมันใช่ไหมรถยนต์ใช้น้ำมันมีใครใช้น้ำเติมรถยนต์มั้ย อ่ะโอเค ต่อมา
ไม่มีเลย
<laughs> ต่อมาเป็น ตะเกียงปัจจุบันเด็กๆยังมีไหมบ้านไหนยังมีตะเกียงอย่างนี้อยู่ไหม ยังมีไหมคะ
หนูไม่มีค่ะ หนูมีค่ะ
ปัจจุบันบางบ้านอาจจะ
ไม่มีค่ะแต่มันเป็นไฟ
เอาไว้ใช้ในยาม
ไม่ ใช่จุด
ใช่ค่ะเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินไฟดับ หรือแบบกระแสไฟฟ้า ดับเนี่ยเราก็จุดตะเกียงให้แสงสว่างได้
ไปเข้าห้องน้ำด้วย
ใช่แต่ปัจจุบันก็หาได้น้อยแล้วไม่ค่อยมี ถ้าบ้านไหนเขายังเก็บเอาไว้อยู่นี่ก็เป็นการ รักษาของเก่าได้ดีมากเลย อ่ะ ในปัจจุบันเนี่ยเราก็ใช้อะไรแทนตะเกียงลูก เราใช้อะไรแทนตะเกียง
ไฟฉายค่ะไฟฉายค่ะค่ะ
อ่า ไฟฉายหลอดไฟที่ให้ความสว่างนะคะมันมีการพัฒนา จากอดีตเราใช้ตะเกียงปัจจุบันเราพัฒนาขึ้นโดยเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยผลิตหลอดไฟฟ้าหรือไฟฉายเพื่อให้แสงสว่างนั่นเองนะ ในอดีต เราใช้อะไรในการสื่อสารเด็กๆดูภาพที่คุณครูเอาภาพอะไรมาให้ดู เราใช้อะไร
หมายค่ะ
เราใช้อะไรในการติดต่อสื่อสาร
จดหมายค่ะ
เราใช้การเขียนจดหมายในการสื่อสารกับคนที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ในที่ไกลๆเลย เราใช้การเขียนจดหมายกันในการติดต่อสื่อสารในสมัยอดีตนะคะ ปัจจุบันล่ะ
มือถือค่ะ
ปัจจุบัน
มือถือค่ะ
เราใช้
โทรศัพท์ครับ
ใช่เราใช้โทรศัพท์มือถือโทรศัพท์บ้าน
มือถือค่ะ
เพราะมันอำนวยความสะดวกให้เรา ในการติดต่อสื่อสารได้สะดวกยิ่งขึ้นเวลาเราต้องการ คำตอบหรือเวลาเราต้องการปรึกษาใครประมาณนี้นะคะลูก
พิมพ์ก็ได้โทรก็ได้
ใช่ค่ะเห็นหน้าได้ด้วยใช่ไหมคะบีน่ามันคอวิดีโอได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เก่งมากค่ะอ่ะ
เอฟเฟกต์ด้วยค่ะ
เก่งมากเก่งกว่าคุณครูอีกใส่เอฟเฟกต์ด้วย อ่ะความเจริญก้าวหน้า
ควายค่ะ
ความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยีอีกอย่างที่เห็นได้ชัดเลยในการทำการเกษตรการทำไร่ทำนานะในอดีตเขาใช้แรงงานสัตว์ ในการทำเกษตร
ควายค่ะ
ใช่เราใช้ควายไถนา
ควายค่ะ ควายค่ะ
ปัจจุบันเขาใช้ควายเหล็ก
ควายครับ รถไถนา สมัยนี้ใช้รถค่ะ
รถไถนา
ใช้รถไถกับรถขุบค่ะ
ปัจจุบัน ปัจจุบัน
ใช้รถ
ใช้ การทำการเกษตรใช่ไหมคะเป็นเครื่องมืออำนวยความสะดวกให้แก่ชาวไร่ชาวนา นะแล้วรถไถใช้อะไรเติมลูกใช้น้ำเติมได้ไหม
น้ำมัน
น้ำมัน
ใช้น้ำมันเติมค่ะ
ใช้น้ำมันเติม ใช้พลังงานนะลูกนะใช้น้ำมันในการเติมในการเคลื่อนที่ของรถนะคะใครใช้น้ำบ้าง คุณครูอยากรู้บ้าง
หนูไม่ใช้ค่ะ
หนูไม่ได้ใช้น้ำเลยหนูใช้แต่น้ำมัน
ใช้น้ำมัน ไม่ได้ใช้ครับ
โอเค
ถ้าใคร
ต่อมา
ใช้น้ำรถไม่ติดแน่
ต่อมาลูกอันนี้ข้าว เขาใช้ ภาชนะอะไรห่อข้าวเด็กๆลองดูสิ
ใบตองค่ะ
ใบตองค่ะ
ใบตอง
ตองแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
แล้วก็ สมัยปัจจุบันนี้ก็ใช้จานค่ะ
ใช่เขาใช้ใบตองหรือใบบัวสมัยก่อนเขาใช้ใบตองหรือใบบัวในการห่อข้าว
ปัจจุบันก็ใช้จาน
ใบบัวค่ะ
ในการ เดินทางไกล
ใบบัวหรือใบตองแม่
เดินทางไกลก็จะใช้ใบตองหรือใบบัวในการห่อข้าวไปกินนะคะ
ใบบัว หรือใบตอง
ปัจจุบันที่เด็กๆบอกเลยใช้จานหรือใช้
ใบตองใบตอง
ใช้กล่องข้าวค่ะ
กล่องโฟมกล่องพลาสติกเป็น
กล่องพลาส
ภาชนะในการห่อข้าวนะคะลูก
ติก กล่องพลาสติกค่ะ
ใช
ก่ล่องพลาสติกค่ะ
เมื่อเรารู้แล้วว่าสาเหตุมันมาจากเทคโนโลยีต่างๆที่ทำให้
ปิด
มีการเปลี่ยนแปลงในอดีตกับปัจจุบันและอีกอย่างหนึ่งคือการรับวัฒนธรรมจากภายนอก
แม่ ไม่ปิดไหมนี่
ก็คือต่างประเทศเข้ามาสมัยก่อนเด็กๆเห็นไหมลูกทางซ้ายมือ
ใช้ผ้า ใช้สบายกับผ้าถุงค่ะ
ใช่มีการแต่งตัวโดยใช้การแต่งกายแบบไทยผ้าไทย แล้วก็ชายค่ะนุ่งโจงกระเบนแล้วก็ติดสบาย
กระเบน
นะสมัยนี้เป็นไงลูก เปลี่ยนเลยใช่ไหมคะเปลี่ยนแปลงเลยเพราะว่า
เสื้อยืดกับกระโปรงค่ะ
ใช่มัน เขาเรียกช่วยในเรื่องของการเดินสะดวกเดินทางสะดวกกระฉับกระเฉงมากยิ่งขึ้นนะเพราะว่าผ้าไทยนี้ก็จะ เดินเหินลำบากนิดนึงปัจจุบันเราใช้การแต่งกายผ้าไทยในการออกงานใช่ไหมคะลูก ออกงานในตาม งานต่างๆ ที่ในสังคมไทยเรามีขึ้นใช่ไหมคะส่วนในเรื่องของการทำงานอาจจะแต่งตัวแบบนี้ของฟ้าเลย ใช่ไหมคะใส่สูท ให้เหมาะกับสถานที่ในแต่ละที่ที่ทำงานนะคะ
เด็กนุ่งเคยโทรทิปด้วย
อ่ะเด็กๆโรงเรียนเราเนี่ยเขาแต่งผ้าไทยกันวันไหนเด็กๆจำได้ไหม จำได้ไหมเอ่ย โรงเรียนอนุบาลของเราเนี่ยจะแต่งผ้าไทยกันในวันอะไรเด็กๆจำได้ไหม
อังคารค่ะ
ลอยกระทง
วันศุกร์
วันศุกร์
ส่วนใหญ่ที่เด็กๆที่
วันศุกร์ค่ะ
อยู่ชั้นอนุบาลมาก่อนก็จะรู้ว่าวันศุกร์จะมีการใส่ตอนนั้นเด็กๆใส่ชุดหม้อห้อมใช่ไหมคะลูกถ้าคุณครูจำไม่ผิด
ใช่ค่ะ
ไทย
โอเค
ใส่โจงกระเบนแล้วก็ใส่เสื้อไทยค่ะ
ได้ค่ะถ้าไม่มีกิจกรรมอย่างเช่นวันภาษาไทยเราก็จะใส่ชุด โจงกระเบนหรือผ้าไทยในการทำกิจกรรมนะคะ มา เรามาเริ่มกันที่ ชิ้นงานของเราดีกว่า เด็กๆอยากวาดรูปไหม
ว่ายากค่ะ
ค่ะ
คุณครูให้เด็กๆดูไปแล้วว่า
ครับ
ให้เด็กๆเนี่ยวาดรูป เด็กๆตั้งใจฟังนะคะให้เด็กๆวาดรูปสิ่งของเครื่องใช้ในอดีต มา หนึ่งอย่างแล้วก็ปัจจุบันหนึ่งอย่างพร้อมระบายสีให้สวยงาม
สมุดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะลูก
เรียบร้อยแล้วค่ะ
คุณครูให้เด็กๆวาดรูปหนูอยากเลือกสิ่งของอันไหน สมมติ หนูอยากเลือก คุณครูมีตัวอย่างให้ดู เดี๋ยวคุณครูใครไม่ทันคุณครูส่งคำสั่งไปให้ที่หลังได้นะคะ
เตียง
คุณครูให้เด็กๆเขียนคำสั่งก่อนว่าการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆใช่ไหมคุณครูจะแบ่ง ทางด้านซ้ายมือเป็นอดีตให้เด็กๆเลือก วาดรูปสิ่งของในอดีตมาอะไรก็ได้ที่เด็กๆชอบที่คุณครูยกตัวอย่างไป มาหนึ่งอย่าง แล้วปัจจุบันสิ่งของที่เปลี่ยนมาจากในอดีตเนี่ยปัจจุบันคืออะไร
เออใช่ที่อูทองเขาได้ซิโนฟาร์ม
เด็กๆดูนะคะคนที่
ซิโนฟาร์มก็โอเคนะพี่
เดี๋ยวคุณครูรบกวนเด็กๆปิดไมค์ให้คุณครูก่อนนะคุณครูจะอธิบายให้เด็กๆฟังนะคะลูก คุณครูให้เด็กๆวาดรูปสิ่งของเครื่องใช้ในอดีตกับปัจจุบันเนี่ยมาคนละหนึ่งอย่าง พร้อมกับระบายสีให้สวยงาม
ครูขาหนูยังเขียนไม่เสร็จค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะลูกเดี๋ยวคุณครูให้ดูค่ะคุณครูอธิบายให้หนูฟังก่อนคุณครูให้ดูตัวอย่างนะคะ เด็กๆเข้าใจไหมคะว่าเด็กๆจะต้องวาดสิ่งของเครื่องใช้ในอดีตกี่อย่าง ในอดีตกี่อย่างคะลูก
หนึ่งอย่างค่ะ
หนึ่งอย่างแล้วก็ปัจจุบันหนึ่งอย่างตามที่นักเรียนสนใจนะเด็กๆอยากวาดอันไหนตามตัวอย่างที่คุณครู
อยากได้รูปไหนก็วาดหนึ่งรูป
ใช่ค่ะสมมติเด็กๆอยากวาด อยากวาดเรื่องการสื่อสาร ในอดีตเราเขียนจดหมายในการติดต่อสื่อสาร ปัจจุบันเราใช้โทรศัพท์ในการติดต่อสื่อสารเด็กๆก็วาดรูปลงไปแล้วก็เขียน ด้วยว่ามันคืออะไรที่เด็กๆวาด
เขียน ปัจจุบันไหมคะ
อะไรนะคะลูก
ยายกลาง ต้องเขียนปัจจุบันไหมคะ
เขียนค่ะเขียนแบบนี้เลยเขียนตามตัวอย่างแบบคุณครูเลยแต่รูปภาพหนูสามารถเลือกมาวาดเองได้
ตอนโตค่ะ
เลือกมาวาดเองได้อะไรก็ได้ที่คุณครูยกตัวอย่างไป หรือเด็กๆจะคิดเอง
คุณครูใส่วันที่ผิดปะคะ
อ๋อคุณครูขออภัยค่ะ คุณครูลืมเปลี่ยน
วันที่
คุณครูลืมเปลี่ยนวันที่ให้ขออภัยค่ะขอบคุณค่ะ อ่ะโอเคคุณครูขออภัยคุณครูลืมเปลี่ยนวันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่คะลูก
สองค่ะ
วันนี้วัน
สองค่ะ
เดี๋ยวคุณครู
ที่12 กันยาย
เปิดหน้าจอใหญ่ให้ดูคุณครูเปิดหน้าจอใหญ่ให้ดู
น 2564ค่ะ
เก่งมากค่ะ อ่ะเผื่อเด็กๆจะเห็นได้ชัดขึ้น ไม่จำเป็นจะต้องวาดเหมือนคุณครูนะคะเด็กๆอาจจะวาด ในอดีต ในเรื่องของการทำการเกษตรก็ได้เราใช้ควายในอดีตเราใช้ควายไถนาปัจจุบันเราใช้รถไถใช่ไหมคะลูก อันนี้เด็กๆก็อาจจะวาดรูปตามที่ตัวเองสนใจและอยากวาดได้เลย หรือจะเป็นเรื่องของ การใช้ใบบัว ห่อข้าว
ใช้อะไรก็เป็น
ปัจจุบันเราใช้กล่อง
เอาเขียน
ใช่ไหมคะลูก
เขียน
ทำไม่เสร็จไม่เป็นไรลูกว่าอันนี้ชิ้นงานอันนี้คุณครูให้เด็กๆเป็นการบ้านเดี๋ยวคุณครูจะส่งตัวอย่างให้ดู เด็กๆสามารถเปลี่ยนรูปภาพเองได้นะลูกนะหนูอยากวาดรูปไหน
หน้าจอไว้ก่อนเพื่อทำให้เสร็จ
ก่อนค่ะ
อยู่บ้านนะอย่าทะเลาะกัน อย่าไปซื่อสัตย์เงิน ไม่ใช่ว่าอยู่บ้านแล้วไม่รู้อะไร
อ่ะต่อมา อยากดูตัวอย่างอีกไหมเดี๋ยวคุณครูให้ดูตัวอย่างหรือเด็กๆจะเขียนโจทย์ตรงกลางก่อน เดี๋ยวคุณครูส่งตัวอย่างอันนี้ลงไปใน Open Chat นะคะแล้วก็ในห้อง ของแต่ละห้องของเด็กๆนะคะเพื่อคนไหนจะดูเป็นตัวอย่าง รูปภาพไม่จำเป็นจะต้องเหมือนคุณครูนะคะ ไม่จำเป็นนะไม่จำเป็นจะต้องเหมือนคุณครูนะแต่ถ้า
เขียนจดหมายกับไฟฉายค่ะ
พอนัชชาใช่ไหมลูก หนูอาจจะต้องเขียนเป็นตะเกียง
เขียนใช่ไหมคะ
อาจจะวาดเป็นตะเกียงกับไฟฉาย เข้าใจไหมเด็กๆเข้าใจไหมเดี๋ยวครูเอารูปให้ดูใหม่ เดี๋ยวนะคะ ถ้าเด็กๆจะวาดของข้าวของเครื่องใช้ในอดีต ให้มันตรงข้ามกัน เดี๋ยวครูให้ดู สมมติ เราใช้เกวียนในการเดินทางในอดีตใช่ไหมคะลูก เราใช้เกวียนในการเดินทางเราก็วาดเกวียนกับนี่ เจ้าอะไร เขาใช้แรงงานสัตว์ในการลากด้วยใช่ไหม เด็กๆก็วาดลงไปในช่องอดีตปัจจุบัน
ค่ะขอดูเสร็จแล้วค่ะ
แล้วปัจจุบันเราใช้อะไร เด็กๆก็วาดรถลงไปในช่องปัจจุบัน
หนูว่าตะเกียงเสร็จแล้วค่ะกับไฟฉาย
โอเค เก่งมากค่ะ
วาดอันไหนลูกของจดหมาย
ที่คุณครูขึ้นตัวอย่างให้เด็กๆดูเด็กๆสามารถเลือกได้เลยค่ะ ถ้าสมมุติเด็กๆเลือก การเดินทางโดยใช้เกวียน ก็เด็กๆก็วาดไปในช่อง ให้ตรงกับเด็กๆให้ตรงกับที่อดีตคำว่าอดีตที่เด็กๆเขียนนะ ส่วนปัจจุบัน
เราจะวาดสองอย่างเหมือนกัน
ใครเขียนหน้าจอของคุณครูเอ่ย ปัจจุบันเราใช้รถยนต์เด็กๆก็วาดรถยนต์ลงไป
ค่ะ สมัยนี้เราจะใช้รถยนต์กัน
เมื่อกี้มันมีชื่อขึ้นคุณครูอ่านไม่ทัน
หนูลบหน้าจอ คะ หนูลบหน้าจอให้ไหมคะ
ลบได้ค่ะแล้วค่ะลูกขอบคุณค่ะ
แคบนะ
นี่เลยเมื่อกี้นี้ที่พรณชาบอกครู ว่าตะเกียงในอดีตเราใช้ตะเกียง
มันยังจอเรื่องไหน
ปัจจุบันใช่ไหมคะเราใช้ หลอดไฟในการ
ทำไมมันไม่
ให้แสงสว่างแก่เราหลอดไฟแล้วก็ไฟฉาย
เนี่ยของจริง นี่หนูทำอย่าง
สมมติเด็กๆเลือกจดหมาย แล้วปัจจุบันเราใช้อะไรในการติดต่อสื่อสาร
คนก็ต้อง วาดโทรศัพท์
ใช่ค่ะลูกสมมติเด็กๆต้องเลือก สิ่งของในอดีตก่อน สิ่งของในอดีตก่อน
ให้เข้ากันกับในอดีต
ครูขาโจทย์มีตัวอะไรบ้างเหรอคะ
อะไรคะลูก
โจทย์มีตัวอะไรบ้างเหรอคะ
อ๋อเดี๋ยวคุณครูส่งให้ดูค่ะลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวใครเขียนไม่ทันไม่เป็นไร
ค่ะ โอ้โหก็ลองแคปหน้าจอไว้แต่งูทำไม
นะถ้าสมมุติใครเลือกในอดีต
ก็ดูที่แคปหน้าจอไว้สิ
เด็กๆเลือก
เออ ก็ฟัง
ใบบัว หรือใบตองในการห่อข้าวใช่ไหมคะ ปัจจุบันเด็กๆก็สามารถวาดจานหรือกล่องโฟมกล่องพลาสติกในการห่อข้าว
หนูทำตามครู แต่หนูขอไปอันนี้ก่อนนะ
สมัยก่อนเขากินอะไร
แค่
ครูจะเตือน
บ้าง
วาดรูป
แต่หนูก็เตือน
ไม่
ระบายสี เดี๋ยวคุณครูส่ง
ต้องระบาย สีไหมคะ
อะไรนะคะลูก
ต้องระบายสีไหมคะ
ระบายด้วยค่ะลูก
โอ้หนูทำเสร็จทำ
ใครทำไม่เสร็จไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณครูส่งตัวอย่างลงไปใน Open Chat นะคะ
รอหนอนจดหมาย
พร้อมคำสั่ง
โทรศัพท์ มือถือโทรศัพท์มือถือ
เด็กๆไม่ต้องเขียน เขียนแค่นี้เลย หน้านี้เลยเนี่ยตรงกลางเขียนว่าการเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่าง
หนูแคปหน้าจอไว้แล้วค่ะ
ๆ โอเคค่ะลูก เดี๋ยวใครไม่ได้แคปไว้ เดี๋ยวคุณครูส่งไว้ใน Open Chat ให้ดูนะ
หน้าจอไว้แล้วค่ะ
คนนี้ชื่ออะไรอ่ะปารมีเหรอ
เรา
ปารมีเขียน คุณครูอ่านชื่อถูกไหม ในหน้าจอของคุณครู2รอบแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
หรือเด็กๆมือไปดู โอเค พอจะเข้าใจไหมลูกว่าสาเหตุของการเปลี่ยนแปลง สภาพแวดล้อมในอดีตกับปัจจุบัน
ไม่ต้องรีบแบบเพราะว่าทำผิดก็ได้ เดี๋ยวรีบไปทำก็ไม่สวย
แต่ถ้า ใครเขียนไม่ทัน เขียน หัวข้อตรงกลางไม่ทัน เดี๋ยวคุณครูส่งไปให้ดูใน Open Chat นะคะ แล้วก็เด็กๆอย่าลืมวาดภาพเสร็จแล้ว
ก็
แคปหน้าจอไว้แล้วครับ
ระบาย
ไม่ทำนะ
สีให้สวยงามนะลูกนะ แล้วก็ส่งไปที่ไลน์ห้องครูประจำชั้นของเด็กๆได้เลยค่ะ
ระบายสีเสร็จแล้วค่ะ
โอเคค่ะ ไวมากเลย เก่งมาก
อันนี้มันไม่ใช่อ่ะมันต้องทำตรงนี้
หนูก็เขียนชื่อแล้วก็เขียนวันที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
อันนี้มันยาวเกินหนูต้องมาตรงนี้สิลูกมันทำได้ไม่ได้
อ่ะ เดี๋ยวคุณครูขอ
ตัวเอง วาย
โอเค เดี๋ยวถ้าใคร เขียนไม่ทันเดี๋ยวครูส่งให้ดูนะลูกนะ ไม่เป็นไรนะ ใครเขียนไม่ทันไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวคุณครูส่งให้ดูนะลูกนะ
ค่ะ
แล้วก็เด็กๆ เมื่อเด็กๆระบายสี เสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆสามารถส่งไปที่ไลน์ห้องของตัวเองที่ห้องครูประจำชั้นดูได้เลยนะคะลูก
ร่วงอ่ะ ร่วง
เดี๋ยวคุณครูเข้าไปดู ตรวจดูทีหลังได้นะคะ ไม่เป็นไร ใครยังไม่เสร็จไม่เป็นไรนะลูกนะ ค่อยๆทำลูกฝึก
ไม่แน่ใจ
ลายมือตัวเอง แล้วก็ความเรียบร้อยของงานตัวเองด้วยนะคะ
หรือว่าเป็น เตารีด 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 เตารีด
เพราะว่าเด็กๆส่วนใหญ่คุณครูเห็นแล้วลายมือสวยขึ้นแล้วก็ทำงานเรียบร้อย เรียบร้อยมากขึ้น เห็นถึงความตั้งใจของเด็กๆนะ
วาดไฟได้เหมือนจริงมากเลย หนูผสมสีส้มกับสีเหลือง
เก่งมากค่ะพอณชา มาโอเคเรามาถ่ายรูปกันก่อน เรามาถ่ายรูปกันก่อนดีกว่า ไหนพอณชาทำเสร็จแล้วหรอ
ยังไม่เสร็จค่ะ
<laughs> ใครยังไม่เสร็จไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวโชว์ก่อนโชว์สมุดก่อนตอนทำงาน มาเรามาถ่ายรูปกันก่อน โชว์สมุดก่อนได้ไม่เป็นไรลูก มาพร้อมนะพร้อมนะมาถ่ายรูปกันก่อนลูกมา โอเค เดี๋ยวคุณครูนับนะคะ1 2 3เดี๋ยวนะอีกรูปหนึ่ง1 2 3โอเคค่ะ เดี๋ยวใครไม่เข้าใจมีใครไม่เข้าใจไหม
โอเคเอาเลย
มีใครไม่เข้าใจไหมลูก
ไม่มีค่ะ
ถามได้นะคะ
เข้าใจแล้วค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะคุณครู
ทำไม่ทันไม่เป็นไรลูกนะ ไม่เป็นไรเลยเดี๋ยวเราค่อย
เดี๋ยวค่อยไปดูทีด้านหลัง
ส่งย้อนหลังได้ใครวาดรูปไม่เก่งหนูค่อยๆวาดนะลูกวาดถึงวาดไม่เก่งแต่คุณครูดูออกนะว่าเด็กต้องการสื่อสารอะไรนะคะ ลองทำด้วยตัวเองก่อนนะคะลูก โอเคงั้นเดี๋ยวเราเจอกันใหม่วันพุธหน้านะ
ค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะลูกบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะคุณครู
นี่ค่ะ เมื่อกี้หนูเอาหัวใจไว้ตรงนี้
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมีน่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ